สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเก็บหัวโคราบี้ไปตำแล้วล่ะจ้าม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 าเบิ่งเป็นตาได้กินบ่พี่น้องจ้า นี่หัวโคราบี้ในสวนเฮาพี่น้องจ้า ปลูกผักตามธรรมชาตินี่ก็สิมีแมงมีหยังแหน่ล่ะพี่น้องพุ่นเพียนะคะเพียลงหัวเพิ่นก็ใหญ่ล่ะจ้ะเป็นโคราบี้พันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้องหัวเพิ่นจะหนักใหญ่ตึกเลยจ้ะ ม่วนนี้ก็ยังยังใหญ่ได้อีกอยู่นะจ้ะพี่น้องจ้ะพุ่น เบิ่งแหน่แมงกินนะคะใบกุดเบิดพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็อากาศหนาวมาแล้วล่ะจ้ะเมื่อวานลูกก็เก็บไปได้เบิ่งแหน่ใบเพิ่นสิเบิดแล้วพี่น้อง ย้อนว่าหนอนกินนะจ๊ะ นี่ส่วนหนึ่ง หัวโคราบี้ จ้ะห้อยรถตัดไปนะคะพี่น้องจ้ะ หัวใหญ่โคโลกิเลอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ มื้อนี้ลูกก็สิเอาไปตำ ตำใส่หมูยออีกแล้วจ้ะมื้อวานลูกก็ตำใส่หมูยอแต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องมื้อนี้ลูกจะตำใส่หมูยอแล้วก็สิใส่กับข้าวปุ้นนำนะคะ สิเอาหัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องสิเอาไปกินเทื่อเดียวนี่นะจ๊ะ เอาหัวนี้แล้วกันเนาะ นี่จ้ะพี่น้องหัวโคราบี้เฮาจ้ะ หัวเดียวก็พอกินได้พี่น้องจ้ะ บักฮุงฝรั่งจ้ะบักฮุงฝรั่งนะคะ น้องจ้าหัว นี่หัวหนึ่งพี่น้องตัดออกไปเลย นี่ นี่พี่น้องหัวนี่เพิ่นมีห้อยแตกนะคะ หัวตะกี้ที่รถดึงน้อยโพดพี่น้องก็เลยต้องเอาไปสองหัวจ้ะ ไว้ถ้ากินแก้เผ็ดนำพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตัดออกก่อนจ้ะ พี่น้องจ้ะได้หัวโคราบี้มาแล้วเรียบร้อยจ้ะหัวนี่เหลือครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นเน่านะคะมีห้อยแมงเราก็เลยเฉาะออกเหลือซ้ำนี่จ้ะ ก็เลยต้องได้ตัดสองหัวมาพี่น้องค่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะคะ ได้แล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้ะน่านโคราบี้ของเราได้เรียบร้อยแล้วปลูกผักกินเองก็ดีต่อใจตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องตรงที่อยากหยังก็ไปเก็บเอามากินนี่ล่ะพี่น้องปลอดภัยจ้าคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้ะพบเจอกับโรยได้ใหม่เดี๋ยวในไลน์หน้าหรือคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายขอตัวตำหัวโคราบี้ก่อนเด้อบาดนี้เดี๋ยวจะกินเพื่อพี่น้องเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า ชีวิตง่ายๆในต่างแดน